สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ <coughs> นะครับ วันนี้ผมก็มีนะครับเหรียญนะครับน่าเก็บนะครับน่าใช้นะครับ มาให้ดูให้ชมกัน นะครับ เป็นเหรียญรุ่น รับเสด็จนะครับ มนต์พระกาฬรุ่นแรกนะครับ เรียกรับเสด็จมนต์พระกาฬรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสุริยันนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ <coughs> นะครับ นี่เป็นเหรียญ น่าเก็บมากๆนะครับ น่าเก็บน่าใช้มากๆนะครับปลุกเสกนะครับปลุกเสก9วาระเลยนะครับนะเกจินะครับ ร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ มีนะครับหลวงปู่มหาศิลาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกทองคำนะครับ เดี๋ยวผมจะ <coughs> ชี้จุดนะครับ ที่เขาดูกันนะครับ ว่าดูยังไงนะ เป็นบล็อกทองคำนะ <coughs> นะครับพี่ๆเจอนะครับ ดูความคมชัดนะครับ ดูกล่องนะ ฟอนต์ตัวหนังสือต้องเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีเกหรือยังแต่ว่าอนาคตไม่แน่อาจจะมีนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญหลักพิธีใหญ่นะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญพิธีใหญ่นะครับ พระ อาจารย์สุริยันนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นตำบลเกิ้งนะครับ อำเภอนะครับ เมืองจังหวัดสารคามออกปี 64 นะครับ กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังไม่มีตานะครับ ไม่มีตากล่อง นะครับ เหรียญคมๆนะครับ เหรียญคมๆนะพี่ๆนะครับ นี่ อันนี้เลข 8นะครับ8327นะครับ โค้ดนี้ เลขโค้ดต้องตอกนะครับ แล้วก็มีโค้ดณข้างล่างด้วยนะครับนี่ อันนี้สวยๆคมๆนะครับ <coughs> นะครับ ปลุกเสกนะครับ9วาระเลยนะครับ9วาระเลยนะครับ นะครับ หลายเกจิมากนะครับ หลายเกจิมาก นะครับ มีหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะครับ นะ <coughs> แล้วก็ลงหนังสือด้วยนะครับ นี่ ลงหนังสือด้วยนะ ตอนข่าวสด นะครับ อาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ <coughs> หลวงปู่มหาศิลาเสกด้วยนะครับ มนต์พระกาฬรับเสด็จ เนื้อทองแดงนะครับ ตำนานแห่งมนต์พระกาฬหลวงปู่หมุนนะแห่งวัดบ้านจานนะครับ สู่เหรียญมนต์พระกาฬวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ มีลงข่าวด้วยปลุกเสก9วาระนะครับ สวยๆเลย นะครับ ตอนนี้ มนต์พระกาฬหลวงปู่มหาศิลาก็แรงไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าเหรียญนี้น่า จะตามมาอยู่นะครับ ราคานะครับ ช่วงนี้ก็ราคาเก็บได้นะครับ เก็บได้นะ สร้างนะครับ สร้างแค่นะครับ เนื้อทองแดงสร้างแค่ 20,000 องค์นะครับ มีเนื้อ ทองคำลงยา9เหรียญนะครับ เนื้อทองคำ19เหรียญนะครับ แล้วก็ เนื้อทองคำหลังเรียบสร้าง1เหรียญนะครับ เนื้อ3กษัตริย์นะครับ สร้าง10เหรียญนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ19เหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยาราชาวดีสีเขียว29เหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยาราชาวดีสีน้ำเงินสร้าง29เหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยาราชาวดีแดง29เหรียญนะครับ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน สร้าง83เหรียญนะครับ เนื้อนวโลหะหน้ากากเงิน600เหรียญนวโลหะ เนื้อนวโลหะเฉยๆนะครับ เนื้อนวโลหะสร้าง100เหรียญนะครับ เนื้ออัปปาก้า 3,000 เหรียญนะครับ เนื้อทองเหลืองสร้าง 10,000 เหรียญ ทองแดงนะครับ 20,000 เหรียญนะครับ เนื้อชนวน หน้ากากทองทิพย์ 2,000 เหรียญนะพี่ๆนะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับ ประวัติการสร้างคร่าวๆนะครับ มานะครับ วิธีดูนะครับเขารุ่นนี้จะมีบล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดานะพี่ๆ นะครับ วิธีดู นะครับ <coughs> วิธีดู นะครับบล็อกทองคำเป็นยังไงพี่ๆนะครับ พลิกด้านหลังมานะครับ นี่จะมีประคำตรงนี้นะพี่ๆนะนี่นะ ถ้าบล็อกธรรมดาจะไม่มีประคำตรงนี้นะครับพี่ๆสังเกตตรงนี้นะ ไปดูได้เลยนะครับนี่ ดูจุดนี้จุดเดียวเลยนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยนะครับ จะไม่มีรูปประคำวิ่งอ้อมเอวหนุมานนี่นะครับ นะ สังเกตนะเหรียญคมๆนะพี่ๆนะครับ บล็อกทองคำนะบล็อกทองคำจะหายากกว่านะพี่นะบล็อกทองคำจะหายากกว่าแล้วก็ นะครับ ราคาก็จะพุ่งกว่านะครับ อันนี้ นะครับสวยๆเลย เป็นเหรียญน่าเก็บนะมนต์พระกาฬนะครับ อาจารย์สุริยันสวยๆเลยนะครับ ดูกล่องดีๆนะครับจำฟอนต์ให้ได้นะพี่ๆนะครับ ดูกล่องดีๆจำฟอนต์ให้ได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ลายไทยตัวหนังสือต้องคมๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ผิวเป็นกระจกเลยนะพี่ๆนะ ผิวนี่แดงเป็นกระจกเลยนะ เงาแวบเลยสวยๆเลยนะ พิธีใหญ่นะครับปลุกเสกเก้าวาระ นะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ